อดเบิ่ง
บาทเดียว
ปืดบาทเดียวพี่น้องเอาเอา คักคักคัก <laughs>
บาทเดียวบาทเดียว
บาทเดียวก็เสียวได้
สมกับถาโดนยี่หลี
บองแต่ช่วงกูอยู่ลงไปไปเลย เขาอยู่ไกลบ่กู
อืม
อยู่ไกลมันบ่ค่อยลง
ก็ ครับมึง มึงบรรยากาศเสี้ยนนี่นี่ เอา เหี้ยขาด <laughs> เหี้ยกับเหี้ยขาดเหี้ยสิ่ง มึงเต็มพระอญาวะ ขนาดเหี้ยขาดเนาะ พูดอ่ะ เว้อ
แต่อยู่เราจะเทียบอยู่ดอก
เออ
บ่หลายตัวยังเดี๋ยวเห็นอยู่
มันเกิดออกไปจากนี้ว่าหันนี่แหละเนาะ นี่ นี่ครับ อุ้ยหลุดซ้ำ
อืม
มือเดียวได้ป่ะเนี่ย หีดตา
เปลี่ยนจากว่าพยายามบ้าง
โอ้เนี่ยหลุดซ้ำพุ่น ตกลงหมดนะ
ไม่ใช่
ตกลง
ตุ๊บ นี่ เบิ่งเอานี่ครับเซียน เซียนถนอม เซียนครับ เอามาเบิ่ง พูดอ่ะ
โอ้ลงอยู่ตัว
ลง เต็มเผาเอายาคือเก่าเนี่ยพูดอ่ะ เอ้ยคนหมาเนาะเขาก็มาก็ได้ว่าแล้วบางทีเขาถ่าบักโดนบางทีเหรอ
มันว่า มันว่าแหมันรีโมท
อุ้ยสร้างได้ดอกแหสร้างได้ตัวนี้
โอ้ยขาดอีกระดานะ
มอง
เล่นไว้เนี่ย
มองไม่อีกเดี๋ยวเดี๋ยวขอยจุ่มให้ โอ้ยแหรีโมทพุ่นวะ
เดี๋ยวไปซื้อแหพื้นใหม่อยู่ด่ะ มันจักร้อยว่าแบบ
นี่ <laughs> เท่าไหร่สี่เจ็ดแปดร้อยคนตัว ไปแล้วครับ นี่ เอาขึ้นมาดึงลงมาดึงลงมา ดึงลงมา เอาละเบิ้ง เบิ้งดอกนี่เบิ้งดอกนี่ เอาละครับ ปืดหุ่นเรียนยังเรียนอยู่ดึงไปไกลๆยังเรียนอยู่
อย่างนี้นี่แหเสืออยู่
เรียนอยู่ในเหียปืดดอกนี่เอา เบิ้งพี่น้องเบิ้ง เออ
สวด
เต็มเผาอาญะพี่น้องอือ
อาญะ
เออ
อือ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 
อืม
พูดอ่ะ จังสี่ได้ไหม
เดี๋ยว
เออ โหดโพ่
โอ้โหโม่บักแตง
<laughs> เออ คักคักคักขนาด เบิ่งเอาเบิ่งเอา เต็มเผาอาญะเต็มเผาอาญะ เดี๋ยววางกล้องก่อน เต็มพ่อยาวะ ได้คือเก่าพี่น้องเอา เออ หมานคือเก่าครับหมานคือเก่าพูดอ่ะพอดไปไทยตัวเงี้ย โอเคหมานหมานครับหมานหมาน เบิ้งครับพี่น้องเบิ้งเบิ้ง ปอดปลายังนี่ปลาซิวเขา อืด จากโลเนี่ยจากโลนั่น สี่หาโลได้บ่นั่นหอดไป เอาเบิ้งอีกเจ้าหนึ่งพี่น้อง นี่บ่
แม่นนั่นน่ะ
ปอด สุดยอดเลยมีแต่ตัวงามพูดอ่ะ ปอดเมียไข่ครับพี่น้อง ของไข่อ่องลองแต่ละตัวเบิ้งเอา พูดอ่ะ สุดยอดครับ นี่ของเพิ่นเด้อนี่ของผมว่าท่านใดดอก นี่น้ำไหลครับเพิ่นเพิ่นจอบอยู่พุ่น มันมาเป็นฝูง ถ้าเบิ้งมันสิเอาอีก
คุณไปเบิ่งห้อยอุพุ่นน่ะ
ไปแล้วเด้อบ่ทีนี้ใส่ละเฮียข่อย เฮียห่างเฮียขาด น้ำจากมาแต่ไสจากตกอยู่ไสฝน ปลาซิวแลนมาทีนี้ อู้ยแหไหม แหกับจังสี่บ่แห อึบ ถือพ่อโตบ่ ชื่อ เอ้าได้อยู่ตัวละนี่ พี่น้อง นี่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 ปลาซิวเขา ถือน้ำเพลินอยู่เป็นว่ากระไร เรื่องเฮียนี่พี่น้อง เต็มเผาอย่างคือเก่า เออ <laughs> ว่าคอยถามบักรู้เนาะ ว่าเจ้าท้าเดียว อู้หุ่นหลุดยังหลุดเสยอยู่ พูดอ่ะโอ้ยหมานครับหมานเนี่ย เอาเอาหมานหมานอยู่คือเก่าครับหมานทุกแหเอาโลดเว้ย